เฮ้ยพี่เจอตัวอะไรไม่รู้อะ
อืม ตัวอะไรแอดมินหรือเปล่า
เฮเลลาเฮเลลา ว่ายน้ำก็เสร็จดีเงี้ย เองว่ายน้ำตลอดไม่ได้หรอกเพื่อน อ้าวขาดใจตายนะ
แต่มันเล่นเป็นมันจะดำน้ำไปจกขาพี่แล้วมันก็ว่ายดำน้ำมาของพี่
เออขาดใจตายนะ เรียบร้อย
แค่น้ำส่วนมากไม่ทำกัน
ก็เกือบ
เรียบร้อยนะฮะเฮเลลานี่เป็นโภชนาการแล้วปะ
เหมือนจะไม่นะ
ไม่เหรอ
ไม่พี่
ใช่ไม่ ไม่เป็น
งั้นก็ ผมขอไส้พุงนะฮะ
หัวเดาแล้วก็เนี่ย แต่ตัวยังมีแผลอยู่น่าเจ็บหนัก
อืม
อันนี้อะไรอะปอกินเข้าไปเลย อันนี้กระเพาะใช่ไหมไว้ก่อน
เดินตรงว่าเราต้องวิ่งลงซ้ายใช่ป่าวะ
ใช่พี่
อืม
อันนี้เฮเลลาใครเนี่ยอย่าบอกนะเฮเลลาจานเจไหมเนี่ย ไม่
แต่เจมเล่นอยู่
ไม่รู้ดิเห็นเห็นมันเล่นเฮเลลาอยู่ริมน้ำ แต่หลายวันแล้วนะคงไม่ใช่หรอก
มันตอนนี้มันเล่นเซราไม่ใช่เหรอล่าสุด
กินกล่องสุ่มกินกล่องสุ่ม เหมือนเขาเพิ่งฆ่าตัวอะไรไป เฮ้ยแรปเตอร์มาวะ ตัว S ตัว S อ๋อดิบบี้นี่ดิบบี้ตาย เลยเลยปิมปิม
ผมส่งคอให้ดีกว่าพี่มาพี่จะได้โต perfect
อย่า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 
เรียบนั่ง <laughs>
วันนี้วันรวมญาติ
ผมออกเกมแล้ว
โอเคครับเจอกันครับคุณโซโล่
โอเคผมไปนะพี่
สวัสดีครับ
บายบายมิวมายัง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากได้ตัวเอสแต่มีตัวเอส
รับพี่ฟุกเข้าตี้ด้วยนะพี่
อืม รับเลยรับเขาตีเลยสนอกตีแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันหอนอย่างเงี้ย
มันพี่มอสชวนดิ
อ่าหลุดหมดเลยทีนี้อ่าเว้นมา
ไม่เป็นติดตีฟุกอยู่ อ่ะชวนใหม่ชวนใหม่
โอเค
สามคิว
ไอ้ศพเหลือแต่กระดูกแล้วอะ
ใช่
เรากินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้ เหลือแต่กระดูกอะกินได้
ทำไมมันหายใจแรง อ๋อ อ๋อมีแค่เรากับจระเข้ใช่ไหมที่กินกระดูกได้
โอ้
อืมใช่
สักทีไหมสักทีไหม จึกจึกจึกตายเลยเนี่ย
<laughs>
เออนะ
โคตรน่ารำคาญเอาถูกว่า
<laughs> ตอนนี้หัวจ่อที่คุณโนอะ
ลุมลุมอ้วกกันเนี่ย
<laughs> น้ำลายเต็มตัว <chuckles> เอาไปละ
เฮ้ยพี่เจอตัวทูดอนมาอยู่ฝั่งนู้นกำลังวิ่งมา
ว่าแล้ว ว่าแล้วทำไมเสียงมันน่ารำคาญแท้มาคือคักคือคักอยู่ข้างหูเรานี่เอง แม่งเอ้ย
<laughs> ทูดอน
ถ้าตื่น
ก็
ทูดอน
มาเหนียว
ปกติเสียงมันไม่ดังขนาดนี้นะก็ว่าอยู่
ทู ทูดอนมาทูดอนมา
ตื่นถ้าตื่นมาเหนียวตัวไม่ต้องแปลกใจนะน้ำลายพี่มอสทั้งนั้นนะ
ไม่แปลกใจหรอกพี่โอ้โห แต่ว่าทำไมมันเหนียวเหนียวอย่างนี้วะเนี่ย
<laughs>
โอเคพี่ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เข้าไ
ครับ
บ๊ายบาย
ด้แล้วเข้าได้แล้ว
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอเค
โอ้พี่มิวเขาช้าไปประมาณสองวิเองพี่
โอ้ ก็เข้ามาใหม่ดิสัน
พี่ถ้าผมเข้าไปในเซิร์ฟรีผมยังไม่ได้เข้าเลย
<laughs>
อืม
โอเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายบาย
ผม
ครับ
อย่าเพิ่งกัดมิวนะ
กัดเลยพี่ขอสักขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
อ๋อมิวตายแล้วทุกคน
เอ้า
พี่มอสมิวตายแล้ว
เอ้า
ใช่เหรอ
เอ้า
ใช่
เอ้า
อ๋อ นี่ไงที่เสียงเข้าเกมมาแล้วตายเนี่ย
นี่อย่างวะเนี่ย
อืม
โอ้โหโคตรอนาจใจเลย
เอ๊ะใช่ป่าวะ
ก็เป็นศพให้กินไปซะ
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ แรปเตอร์ตัวเล็ก
ทูดอนทูดอน อ๋อ
เกิดไหนล่ะทีเนี้ย
คิดว่ากัดไม่ถึงเหรอ
อย่าไปกัดมันเลย ตัวจิ้วนึง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราผูกมิตร เราผูกมิตร เดี๋ยวเราคาบอะไรมาให้มันกินหน่อยดิ
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวผูกมิตร
ผูกมิตรจริงเหรอ
ผูกมิตร เดี๋ยวพี่จะผูกมิตรหน่อย
หน้าอย่างพี่เนี่ยนะผูกมิตร
เอา โอ้โห ดิเครดิตที่เป่งเลย
<laughs>
เอาคาบ
ทำไม frame rate ตกวะ
คุณมิวอยู่ไหนอะ
มีคน มีคนอื่นมาป่ะ
ขอดูแมปแป๊บ
เรา warp ได้นะเรามีสิทธิ์วาร์ปอยู่
มันจะอยู่ตรงเบนซ์ปะ
อยู่คุยกับมันอยู่
เอ๊ะ เหมือนจะอยู่ไกล
ขอขอชื่อคุณมิวหน่อยครับ ชื่อในเกมอะ
มิลกี้วี
มิวกี้วี ไอ พี
เขียนได้เขียนได้ไหม
วี เอ พี
ได้ได้แอปขอเช็ค location ตัวเองก่อนเอ๊ะอยู่อยู่ไกลโอเค
กินได้กินเลย เรามากินเลย เออ กินเลย อ่ะนั่ง
เดี๋ยวก็จะเพิ่มอันนี้เนาะ เอา perk ที่เอาคนเข้าได้เยอะ
อืม
ต้องอัพตอนขั้นสอง
เฮ้ยทูดอนมาทูดอนมาทูดอนมา
ใช่ใช่
มันจะมาเตะ
ทูดอนอะไรเตะ <laughs> ทูดอนทู
กากาลิกาลิคาเฟ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่น
ออ
กาลิ
กาลิ
กาลีเหรอ
การิไทมัสการิไทมัส
แม่งทูดอนก็หาละ
ทู ทูดอนเตะวะ
ๆเตะเลยเหรอ ส่งชื่อไปแล้ว
เฮ้ยดีมันไม่เตะฟุก
ทูดอนถึงขั้นกระโดดเตะเลย
อ๋ออ๋อไอ้ที่นี่กัดกู ไม่จะเตะ
หิวหรือเปล่า หิวก็มากินในตัวเล็ก เออ เดินลงมา
เอาเพนอะคน
อ้าว กาลีแม่งเดินมาเตะพี่เฉยเลย เตะไม่เข้าเลยนะ
เดี๋ยววาร์ปเดี๋ยวให้คุณอาวาร์ปมานี่ใช้สิทธิ์วาร์ปหมดละ
โดนไปสองทีดิ หายเปรี้ยวยัง เออ
โอ้แล้ว frame rate ร่วงจริงๆนะ ปรับอะไรก็ร่วงหมดอะ
พี่กูข้าวสองขีด raptor แน่เลยเนี่ย <laughs> เอาไม่ใช่เว้ย raptor เป็น S เว้ยสองขีดเป็นอะไรอะกาลิ
สองขีดเป็นไอ้กะไอ้ไดโลไดไดโลไดโลโพซอไดโลอะ
อืม
เกลิโดนงับไปสองทีหายซ่าเลย <laughs> ไม่รู้
หายไปไหนละ
โอ้แต่ฟุกจะตายอ่ะ
<laughs> นี่ไงผูกมิตรเสร็จแล้วเห็นไหม นี่ raptor นอน raptor มานอนข้างแล้ว
ถึงขั้นผูกมิตรเลยเหรอ
เออ น้องมายืนข้างแล้วเนี่ย
รอเขาโตก่อนแล้วเราค่อยกินเขา
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
Perk อันไหนนะเพิ่มปุ๊บ
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
อัน มันจะขึ้นว่าปาร์ตี้อ่ะ
เฮ้ย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อุ๊ยตกใจเลยคุณปุ๊กเกือบแล้ว
โอ้ฟุกต้องฟุกต้องต้องทับไปเลยอ่ะไม่งั้นฟุกโดนเตะตายแน่ทีเดียว
อันนี้แรป
แรง
อันนี้ raptor พวกเรานะอย่าไปกาฆ่าเขา
อืมแกลีอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
ในขนาดอยู่คนละดิสอย่าบอกอย่าฆ่าเขา
เออ
ขนาดคนในดิสเดียวกันกัดไม่เหลือเลย
นั่นน่ะสิ แกลีแกลีย่องมาแกลีย่องมาเห็นไหม
ไม่เห็นอะไหนอะ
นู่นไงข้างล่างกันนะ
อุ๊ย
เรียบร้
ตายซะ
อย
สุดยอดคุณเบนซ์สวยจัดเมื่อกี้
โง่ไอ้โง่ตายสักที
มันโดนพี่ไปสองคำแล้ว
เยี่ยม
ตายซะ
นี่เรา
กินแฟบเลยนะ
เราสกินเสียบเราสะบัดกาลิได้ไหมวะเนี่ย
สองสะบัดเลย อันอันอันนั้นสะบัดกระดูกไม่ใช่เหรอ
มันคาบไม่โดนมันคาบไม่โดน
แอดมินยังไม่อ่านเลยอะรอสักครู่นะ
เดี๋ยว ปิงขึ้นเยอะแบบนี้เหมือนจะหลุดอีกแล้วเลย
ช่วงนี้แอดมิน มากับเซราขาว
หลุดไหมเนี่ยยืนนิ่งๆแป๊บ
ปิงเหรอปิงเยอะเหรอ
อยู่ดีๆปิงก็ขึ้นสองร้อยเลยอ่ะเหมือนตอนที่ก่อนจะหลุดอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
อืม
เน็ตแกไหวไหมเนี่ย
ผิดปกติ
อืมน่าพูดว่าน่าเป็นเน็ตนะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยวันนี้แปลก
แล้วตีเต็มงี้เราจะชวนเขายังไงวะเนี่ย ไอเซราขาวอะ
ไม่รู้สิรอมิว
แต่ถ้ามิวมาก็เราก็เต็มที่ก็ได้แค่ห้าคนนะ
ก็เต็มพอดี เหรอ
ปาร์ตี้ได้ไหม
โอ้ไม่โตได้ไงวะ
ยังหาปาร์ตี้ไม่เจอเลยไหน ไล่หาย
ปาร์ตี้มันชื่อว่าอะไรนะ perk ปาร์ตี้เหรอพี่มอส
เออมันจะขึ้นว่าเพิ่มเออโซเชียลอะไรสักอย่างอะโซเชียลขึ้นขั้นสองก่อนนะถึงจะอัพได้ขั้นขั้นหนึ่งไม่มี
โซเชียลอะไรวะ ใช่
อ๋อขั้นหนึ่งไม่มีโอเคงั้นอัพอย่างอื่นไปก่อน
ใช่ขั้นหนึ่งไม่มี
เอาอะไรดี กินแล้วรีดีกว่า
กินแล้วรีก็ขึ้นขั้นสองจ้ะ
อ้าว
อืม
ขั้นแรกอัพได้แค่ทำทำ
ใช่กินแล้วเรียนนะ
damage ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
อืม
โอเค
อ่านี่ก็นั่งเนียน
เออ
ไหนกาลิกาลิอยู่ไหน
เดี๋ยวทำไมเซรามาเยอะขึ้นวะ
ก็ตรงนี้มันจุดเกิดจุดเกิดเขา
กินมัน อุ้ย รอบตรงนี้ทำไมกะหรี่เยอะแยะเลย
กดกดกดนั่งไว้ก็ได้นะละรำคาญเสียงคางไม่ใช่อะไร
อ๋อถ้าถ้ามันอยู่เยอะมันจะมันจะร้องอ่ะ
เออถ้านั่งมันจะไม่คาง
อุ้ย
อูเซราบึมเลยวะ
เซาเพนเดือดจังเลยดูทรงทำไมน่ากลัวจังดมแบบกลิ่นอาหารเต็มเลยรอบทิศทางเลย
เขาเขา คุณมิ้วเขาตอบแล้วนะครับ อย่า อย่านั่ง อย่ากินครับ ให้ยืนอยู่เฉย
อ่าอย่าตายอย่าตายด้วยนะ
เอาอยู่เฉยๆก็ได้
ๆ ใช่ ยืนอยู่ในพุ่มไม้เฉย ๆ
อืม
<laughs> ตอนนี้ให้อาหารสัตว์อื่นผิดกฎไหมเนี่ย
พี่
แอดมิน แอดมินกำลังจะมานะครับ
โอ้ยเหี้ยไปอยู่ไกลๆไปอยู่ไกลๆ
ผิดอ่ะ
อืม
ด้วยเดี๋ยวมันบวชเดี๋ยวตีกันอีกผมผมต้องพักก่อน
แต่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 แบบ
แอดมินเจอเลยนะ
อืม ถ้าแบบเขาฟูลเดาแล้วให้อาหารน่าจะผิดนะแต่ถ้า
เนี่ยแอดแอดแอดมินมาแล้ว
เฮ้ยคาโน่คาโน่ตัวนี้คาโน่
แอดมิน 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 แอดมิน
โอเคโอเค
คือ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 มันน่าจะยกยกเว้นไง คือถ้าจะบอกว่า เออ ถ้าเป็นตัวเด็กอ่ะให้ได้ แต่ถ้าแบบเป็นพอตัวใหญ่แล้วก็เออ ถ้าให้อะค่อยผิดกฎว่าไหม
อืม
เออ พี่ว่าถ้าเป็น
ความเอ็นดู
เออ ความเอ็นดูมันมีอะคนเราอ่ะ
ใช่
แต่ถ้า
สักพักสักพักพอ
semi-realism ก็เป็นไดโนเสาร์ก็กินมันเลย
พอเขาโตก็กระทืบเขา
ไม่เขาโตก็ปล่อยเขาไปไง ถ้าถ้าถ้ากลับมาเจออีกรอบเราก็ไม่รู้เป็นใครอยู่แล้วไง แต่ตอนเล็กมันน่าจะแบบเออมีข้อยกเว้นหน่อย เผื่อคนเล่นไม่เป็นแต่ผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย
เนอร์เซอรี่อ่ะ
เราหุนหันพลันแล่นไปฆ่าเขาเลยเขาก็จะหมดกำลังใจเล่นใช่ปะล่ะ
อ่าเราเปิดเนอร์เซอรี่กันเหรอ
อืม เปิดนัสเซอรี่เนี่ยเลี้ยงเด็ก ไม่รู้ว่าถ้าแอดว่าค่อยว่ากันแล้วกัน ถ้ายังไม่ว่าก็ปล่อยไว้เงี้ย
อ๋อ คุณมิ้วมายังครับ
เอาโหไม่เหลือให้เลยอ่ะ
เอ้าไหนอะ
ตัวไหนอ่ะ
อ๋อผม
มิวอยู่ไหนก่อน
ต้องเชิญพี่
ตัวส้มๆเหรอ
ผมให้เขาแชร์
ส้มตัวสีส้ม
นี่นี่ไงกองศพอยู่ตรงนี้ โอ้นั่นส้มเหรอนะ อ๋อ นี่ส้มเหรอ ส้มเนี้ยเหรอ
นี่ผมอยู่เป็นอ่ะ เพื่อความปลอดภัย
ต้มออกไปทางน้ำตาล
น้ำตาลไหมหลังไหมเนี่ยหลังไหมตอนเนี้ย
<laughs> หลังไหม
ตอนนี้ยังแดงเถือกอยู่เลยพวกอะ
หลังไหม
โดนแดดเยอะหลังไหม้นะ
เฮ้ยตัวอะไรเข้ามาข้างๆคุณอา เซราอีกตัวแล้วอะ
เซราอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
แม่งอนุบาลเซราไอ้เหี้ย
เสียงเหมือนหมาเลย <laughs> แต่ละคน งอบงอบ
แอดมินอ่านไม่จบว่ะแอดมินแค่
กินด้วยกินด้วย
warp มาแล้วก็ไม่ยอมแชร์โตให้
เอา
อ๋อ
ขอเขาไปอีกทีหนึ่งคุณอา
ครับพอไปละ
แชร์โตให้มิ้วเหรอ
ใช่
เออเออก็ดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
<coughs>
เยอะ
อ๋อลองดมดูดีว่าทำไมแถวนี้เขาถึงมากันเพราะตรงนี้อาหารเยอะอะดูดิ
แชร์โตปุ๊บ แชร์โตปุ๊บมิ้ว กระตุกปั๊บ
<laughs>
แล้วแต่ frame rate ฟุกกลับมาเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้แม่ง lag โอ้ยอย่ามาเดิน
เนี่ยแม่งสี่คนแม่งได้ตี้หนึ่งเลยเนี่ยได้อีกตี้หนึ่ง
อย่ามาเดินใกล้ อย่ามาเดินใกล้ ส้มสักทีเหอะเลือดอ่ะ ไอ้สโนกัดไปทีเดียวนะเนี่ยยังไม่หายเลยเนี่ย
โอ้สโนฟูเดาอะดิ
อืมฟุกยังแดงอยู่เลยเนี่ยนานมากเลย
มันก็เลยกัด กัดแรงไงต้องนั่งอะต้องนั่งไม่ก็รอขั้นสองกินรีเลือดอะ
ใช่ไม่
อาหารยังมีอีกเหรอ
ก็เริ่มเหลือน้อยแล้วอะ
อ๋อมีไกลๆอีกนะมีไกลๆอีกหรือเปล่านะ ใช่ปะวะ
มันขั้นสองนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์อ๋ออย่าอย่าอยู่ อยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เอ้านี่ใครแรปเตอร์
อยู่ด้วยทุกกลัว
ศพเยอะไปนะ แต่บางอันก็บั๊กเลยนะเนี่ย
พี่บักติดปากพี่แล้วเนี่ยอันนึง
ใช่
โอ้ย frame rate drop
นี่ นี่พยายามไม่คาบไง พยายามกด E
ปิงสามร้อย
นั่นไง
โหเยอะจัด เยอะมากสามร้อย
เพราะว่าเป็นเน็ตที่เน็ตนะ
เกินไปเกินไป
เหมือนเซิร์ฟต่างประเทศละ
น่าจะเป็นที่เน็ตนะวันนี้
เซิร์ฟต่างประเทศ
เออ
ปกติไม่ไม่เกินแปดสิบอะเมื่อกี้
<coughs>
โอ้เมื่อไหร่จะขั้นสองวะเนี่ยผม
อ่ะลงมาละลงมาเก้าสิบ
ไม่มีของเน่าให้กินละ
อืมไม่มีละ มีเสียงตัวอะไรมาไม่รู้น่ะ
อยู่ไหนกันหมดอะ
อยู่ที่เดิม
อ๋อมันจะแห่แห่ใส่อะ
อืมมันจะแห้งๆใส่ ต้องนั่งเท่านั้นน่ะมันถึงจะไม่นี่
โอเคแบคทีเรียเต็ม
เอ้ยแล้วต้องกินกระดูกเอาเรียบร้อยเดี๋ยวอ้วก นั่งไว้นั่งไว้มันจะได้ไม่ฮักคากฮักคาก
แม่งเหมือนเลี้ยงเด็กอะ แล้วมีเด็กโคงอยู่คนหนึ่งอะ
<laughs>
เอา
เด็กคง
เอา
<laughs> ไม่เด็กแล้วนะ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วตอนเนี้ย วัยหนุ่มวัยหนุ่ม
แต่ถ้าฟุกโดนโดนกัดก็แตกนะฟุกตอนเนี้ย
อืม
ยังไม่ส้มเลย แดงเลย
ดูดิแม่งเซราได้อีกตีหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
และสโนว์กดกัดคลิกขวาเลยเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่มีเหยื่อมาให้ฆ่าแล้วหมดแล้วอะ
นี่แหละเหยื่ออยู่ตรงกลางนั่นแหละเต็มเลย
<laughs> พี่ว่าเดี๋ยวสักพักต้องมีคนมากินน้ำบ้างแหละ
เอาตัวสีส้มสีส้มหลังไหม้ก่อน
สีส้มหลังไม้
สีส้มหลังไหม้ก่อน
ยัง
หลังไม่ไหม้อะนะ เอ้า
อ๋อตามมาหมดเลย
ตกใจ ตกใจเซราสองตัวเนี่ย
ไหนสีพี่มอสทำไมมันเงาดียังอะ
<laughs> แฮะสวยไหมสวยไหม
ทำไมมันเงาอะ
ชอบป่ะชอบป่ะเดี๋ยวก๊อปสีให้
เออ ดูดีของมิวแบบมันดำด้านอะ
<laughs> ดำดาน
ดำด้านว่ะ
แล้วฟุกจะเอาดำเงา
เอ้ยสีพี่มอสดำเงาสุดเลยทำไมเป็นเงี้ย
ไอ้ เขาเรียกอะไรสีสีพิเศษไงเหมือนสีสีเลือดนกไอ้พวกรถอะ
อืมไปแล้ว
<laughs> สีพิเศษสีพิเศษ
เหมือนมีบรรยากาศเดินตามข้างอะ
เอออยู่ไหนกันเนี่ย
สีพี่มอสเหมือนแบบ เหมือนตาย <laughs> เหมือนศพ
ใช่
น่าน่ากินจังเลย
ใช่ใช่ใช่
ตอนเนี้ย
เหมือนโดนลอกหนังอะแล้วไม่มีหนังอะ
ใช่ ก็พี่ก็แอบเนียนไงเมื่อกี้ที่นอนมองไม่เห็น เบน
ลอง
โคตรอะ
เบน
กดเอสนอน
เบน
มันจะเป็นยังไงอะ
เบนกับเบนกับสโนว์โดนไล่ฆ่าแต่พี่ไม่เห็นเขาไม่เห็นพี่ไง
น่าจริงเป็นศพเลยเนี่ย
อืมเหมือน
ลอง
ถือเอาไว้เนี่ย
ศพ
กดนอนได้ไหม
นอนอ๋อนอนนี่นี่นี่เดี๋ยวดูดูดูนอนเนี่ย เหมือนศพเหมือนศพเลยอ่ะ เนี่ย
อยู่ไหนกันอ่ะ
ที่เดิมเลยครับ
อยู่
ตาเขานึกว่าตายจริงๆ <laughs> เนี่ย เหมือนมาก
ทำไม ทำไมสังเกตอะนะ
เฮ้ยเต็มเลยทำไมพวกนั้นอยู่กันเยอะ นี่ไงว่า
เอ้า
ผม
เสียงอะไรอะ
แล้วเจอตัวอะไร นี่นี่มันมีตัวอะไรไม่รู้
ผมมาวิ่งไปนะผมตัวสีขาวนะ
หรือว่าแอดมินวะ
อ่ะนั่งครับตัวใหญ่นั่งครับตัวใหญ่นั่งครับตัวใหญ่นั่ง
อันนี้อันนี้ผมนะผมสีขาวนะ
เนี่ยเหรอ เอ่อชวนคุณอาเข้าตี้หน่อย
อ่าโอเค คุณอาหลังเขียวเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวผมผมขอตัวนะครับจะได้โซเชียล
หลังเขียวเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ที่วิ่งไปเมื่อกี้เอ้ย raptor raptor ระวัง
เขาไม่น่าทำมั้งแรปเตอร์
เอ้าอุ้ยแล้วออกคืออะไรวะ
มือลั่นเหรอ
อุ้ยแล้วออกคืออะไร
อะ
พวกเริ่มหิวน้ำแล้วเราค่อยไปกินกัน
ไม่กินดิตรงเนี้ยบ่อน้ำเนี่ยอยู่ข้าง
ไปตรงไหนครับ
นี่ไงบอกอยู่ตรงพี่เนี่ย
ๆเนี่ย อยู่ข้างๆกันละ
เอาเนี่ย
เฮ้ยทำไมคนเขาดิสเต็มเลย
ดิใครอ่ะ
เออ เนี่ยดินเรา
ดิสเราเนี่ย
อ๋อใช่เหรอ
ใครไปแจกวะ
สองคนแล้วเนี่ย
ใครเอาไปแจก
ไหนอ่ะ
เนี่ยเข้ามาสองคนแล้วมี
ใครเอาไปแจก
ไม่สมัยตอนนั้นยังมีไม่กี่คนเนี่ย
พี่มอสไงพี่มอสแจกดิสไง
ปอไปไหนปอหาเลย
ไหนไม่เห็นมีใครเลย
ทำไมจะไม่มีเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาเนี่ยสองคน
เมื่อกี้เข้ามาแล้ว
ไหนอ่ะพี่ไม่เห็นนะพี่พี่ไม่เห็นนะ
นี่ไงก็ไม่ได้เข้ามาคุยแต่แบบเข้ามาเนี่ยแอลมอนกับเบสเนี่ย
อ้าวเหรอ
อืม เฮ้ยเมื่อกี้แอดประกาศอะไรอ่ะ
เอาอยู่เนี่ย
เออไม่รู้ไม่ได้มองอ่ะ
เกี่ยวกับเรา
เอ่อไม่ใช่ครับทำลายศพ
อะไรไม่รู้สิบนาที
ทำลายศพครับ
อ๋อ
อ๋อทำลายศพเหรอ
สะดุ้งเฮือกเลยนึกว่า
น่าจะแหลกมั้ง
นึกว่าแอดบอก MosNuki เชิญ
Contact admin อีกแล้วเหรอ่ะ
contact admin
เออ
เฮ้ย ไอ้นั่นทีนอนมาเฮ้ยไม่ใช่ทีนอน อะไรนะทูดอนทูดอนตัวเล็ก
เมื่อเมื่อชีวิตสงบสุขเกินไป
เนี่ยแล้วมึงมานั่งข้างกูอย่างเงี้ย
เจลาโตเยอะจัง
กูจะโดนไหมเนี่ย
พี่ว่ามันชอบสีเบนซ์ว่ะไอ้น้องคนเนี้ยน่าจะชอบสีเบนซ์ว่ะ
ดู อืมเป็นอะไรกับกูนักหนาเนี่ย
เฮ้ย raptor บิน raptor บินไปแล้ว
มันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เอ้าของพวกมันบินขึ้นไปแล้วนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออมันลอยขึ้นไปแล้ว
เน็ตไงเน็ตเน็ตเน็ต
ของพวกไอ้เนี่ย เนี่ยฟุกลงมาแล้ว กำลังบิน เออไป
ข้างหน้ามีตัวเบนซ์ข้างหน้ามีตัว
ผมหรือเปล่า ผมหรือเปล่า
ไม่รู้อะ เอ้
เซรา
ยโดนโดน
ผมอยู่ตรงเขื่อน ผม
ใช่เปล่าคุณอา
ไม่เห็นอ่ะ ผมอยู่ตรงเขื่อนนะ
ไม่ไม่ใช่ละอันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก
ไม่ใช่ เรียบร้อย
เราต้องอ้วกไหม
เอ่อถ้ากินเพิ่มแบคทีเรียต้องอ้วกนะ
ไม่ต้อง อืมตอนนี้แบคทีเรีย
นี่ไงนะวิ่งมาแล้วนะใช่คุณอาป่ะน่ะ
ผมไม่วิ่งผมเดินตัวผมตัวสีเขียวครับตัวเดิมเลย
อ่าไม่ใช่แล้วเบนซ์ ใครวะ
อะไรวะเราเปิดเนสซอรี่หรือไงวะเนี่ย
เราผมอยู่บนเขื่อนนะครับ
เอ้า
อ้าว อ้าว วอน
โอ๊ยเบนซ์กัดพี่โอ้โห
ไม่พี่มอสจะเข้ามาดิ
พี่ว่ามันกดเกิดใหม่แต่มันวิ่งมาแก้แค้นไปเนี่ย
แค้นอะไรขนาดนั้น
แต่นี่มันไม่ใช่ไซส์เด็กเกิดใหม่นี่
อืม
ผมเดินเลยเขื่อนมาแล้วอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เอ่
เดี๋ยวคุณอาคุณอาวิ่งผิดทางวะเนี่ย
อวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งทางสมมติถ้า จะไปไฮแลนด์อะ นึกออกไหม
โอ้โหนึกไม่ออกเลย
ลอง
ตามตามทางเหรอ
อืมตามทางอะ
ใช่ตามทางเลย
วิ่งข้ามสันเขื่อนมาปุ๊บเหมือนเราจะวิ่งไปไฮแลนด์อะตามทางมาเลย
ไม่
นึกออกไหมนึกออกไหม
ครับกำลังผมกำลังเดินอยู่บนถนน
โอเค
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณอาเขาบอกว่าอยู่ไหนนะ
เขื่อน
นอตเทอร์
นอร์เทิร์น
นอตเทอร์
อืมถ้าอยู่นอร์เทอร์ก็วิ่งวิ่งมาเลยข้ามข้ามเขื่อนมาแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆเลยตามทาง
อ่าวิ่งมาเรื่อยๆเลยวิ่งมาเรื่อยๆเลย ข้ามเขื่อนมาเลย เอาละดูทรงอ่ะต้องอ้วกว่ะพี่มอส
อ๋อเอาเอาแบคทีเรียเหรอ
เพราะนี่บัฟเฟ่
นั่นไงนั่นไงไงทางซ้ายนั่นใครอะ
สีเขียวผม
ที่เดินมองหน้าอยู่เนี่ยใช่ปะ
ผมผม
ผมไหนอะ
ผมเลย
ผมเอง
ผมเลย
นี่มันไม่ใช่สีเขียวนี่
ผม
สีเขียวพี่ พี่ดูดี
อ๋อเขียวเขียวเขียวข้างๆอ่ะเขียว
โอ้โห อ๋อเห็นหัวหัวน้ำตาลน้ำตาล
นั่งก่อน
ๆ เดินเลยพี่ผมไม่เห็นพี่นะรู้ว่าเมื่อกี้
เลือด
เหรอ
เยี่ยม
พี่เห็นนะพี่ตาดีไม่ต้องห่วง
ใช่
เบสอ้วกไปยังอ่ะ
กินหน่อยนะครับ ขอกินหน่อยนะ
โอ้ไปแล้วเนี่ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งกินคุณอา
หิวอ่ะ
เอาจะเอาแบคทีเรีย
หิวหิวมากหิวมากไหม
โอเคครับ ไม่หิวครับ
อ่ะไม่หิวคุณอามีแบคทีเรียไหม
อ่ะอ่ะ
ไม่มีครับ
อ่ะคุณอารอให้หิวมากกว่านี้ก่อนนะ
อ่ะ ช่วยกันอ้วก อุ้ยเอ้า
ว่ากดตัวอะไรอะ
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยเดี๋ยว
คุณอาคุณอาถอยถอยจากศพ
กดกดคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาสามครั้งอ่ะ
เดี๋ยวมันกัดหัวไป คลิกขวาสามครั้ง มันจะสำรอก
อ๋อ ผมขอนั่ง
โอเค บางทีมันพลาดไงมันพลาดแล้วมันไปงับกันเองไง
นี่อ้วกเลยละ
ครับช่วยกัน
สำลอก ช่วยกันอ้วกช่วยกันอ้วก
แม่งแต่น้ำลดฮวบเลย เดี๋ยวก็โดนไอ้เข้ง่ำหรอกอะ
พี่บอกแล้วพี่ดวงแข็งนะไอ้เค
<chuckles> ถ้าไอ้มอสโดนนี่ผมวิ่งเข้าช่วยเลยนะเนี่ย
โห
<laughs>
ไม่น่าทันนะ
<chuckles>
น่าจะโดนลาก
เฮ้ยเสียงตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ ไม่มีนะ
ใช่ ไม่ได้มี มีเสียงอะไรเลย
พี่ไดยินเสียงตัวร้องอยู่ริมทะเลอ่ะ
นก เอ ไอ เปล่าครับ
นกนกอีก๋อยอะเหรอ
นกอีก่อย
ใช่ครับ ผมมี ผมเดินผ่านมาเจอด้วย
อืม
อืมมันก็น่าจะใช่แหละ คุณอาอ้วกเอาอาหารออกก็ได้นะเวลามันเน่าแล้วคุณอาจะได้กิน กินเอาไอ้นั้นได้แบคทีเรียได้
รู้สึกว่าไอตัวข้างนอกใกล้เน่าแล้วนะสีมันดำๆแล้วอ่ะ
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอ
อ่าน่าตัวนอกแล้วตัวนอกเน่าแล้วตัวนอกเน่าแล้ว
ขอนั่งแป๊บนึง
เน่าอ่ะ
ขอพวกตัวสีขาวนะ
อ่าอ่าตัวนอกเน่าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนกินตัวสีขาวเลย
ยืนฝั่งนี้ อ่ะเต็มละแบคทีเรียเต็มเปี่ยม
เป็นจริง มันต้องอ้วกสามครั้งคุณอา
ผมโอ้โอ้โอ้ไปแล้วครับ
เฮ้ยแต่แต่มันแต่แต่ศพที่สองก็โดนไปเยอะแล้วนะ ใกล้เน่าแล้วแหละ
รอให้มันหิวจัดๆแล้วก็กินไป
เรากินกระดูกได้นะ
อ่ากินได้
เพื่อความชัวร์ก่อน
คุณอาดูเหมือนหิวอะ
เขาอยากเขาโหยมาจากไหน
<chuckles> หิวโซ
หิวโซ วิ่งมาไกลไงหิวเลย
เดี๋ยวต้องเดินไปกินน้ำมันเนี่ย
เดี๋ยว
ผมเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่ต้องไปคุ้มกันให้
<coughs> ขออนุญาตเดินอ้อมดีกว่านะ
ตรงนี้ก็กินได้
ปลอดภัยดีกว่า
ตรงนี้น้ำตื้น
ไม่เอา ปลอดภัย
ตรงนี้น้ำตื้น มาดูสิเนี่ย ถ้ามันจะขึ้นมากัดเรา มันต้องขึ้นมาบนบนบกนิดนึงอะให้เราเห็นตัว เนี่ยเห็นไหมน้ำมันตื้นตรงเนี้ย
ไหนอะ ไหนอะตื้นแค่ไหนอะ
เนี่ยตรงนี้ก็กินน้ำได้แล้วเนี่ย
อ๋อเต้นอยู่เต้นอยู่
เออ โอ้โหน่าก็เดินไปลึกเกิน
เออตรงนี้ตื้นตรงนี้ตื้น
เอาเหรอ โอเคเดินกินได้
ตรงนี้น้ำตื้นกินได้ บอกแล้วพี่ดวงแข็งเลยเค
กินไม่ได้บัก
อ๋อใช่น้ำตื้นจริง
เนี่ยอยากอยากโดนไอ้เคกัดอะดูดูเนี่ยเนี่ยลงไปขนาดนี้เคไม่มากัดเลยปะ
เห็นเห็นพื้นด้วย เออพี่พี่ระวัง <chuckles>
พี่ พี่ดวงแข็งเลยเคบอกแล้วนะ อะโธ่เซราโตตัวเนี้ยหัวเราะใส่หน้ายมบาลเลยเนี่ยว้า เอ๊ะดวงแข็งเลยเค
โอ้ยอัดคลิปรอแล้วเสียดาย
อะไรนะ
<chuckles>
อ๋อไอเคไม่ขึ้นมางับพี่เหรอ
ใช่ใช่อัดคลิปรอละ
<laughs> โหดร้ายโหดร้ายคิดจะแบล็กเมย์อย่างนั้นเหรอ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเราเดิน
เน่ายังอ่ะยัง
ยังยัง เดี๋ยวเราจะไปไฮแลนด์ดิ
อืม
ไปตายใช่ไหม
ไม่ไม่เรา
ไฮแลนด์เจอตี้ทีนอนนะ
เราก็ไปไฮแลนด์แต่เดินไปแถวหญ้าแห้งอะแถวนั้นมันมีพวกสัตว์เกิดใหม่เยอะอยู่
เดี๋ยวนะเขาเช็คตี้ทีนอนแป๊บ
โอเค อันนี้เล่นเอามันเลยใช่ไหมพี่ฆ่าเด็ก <chuckles> ใช่ไหมเราต้องเอามันนะ
เออ
ตัวไหน
หมดหมด
อ่า
สู้ไม่ได้เราวิ่งก่อน
หมดหมดช่วงเนสเซอรี่แล้ว
ใช่ใช่
อ่า ตี้ทีนอนอยู่ไฮแลนด์ตอน
อ๋อเหรอ
ครบเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนทีนอน
โอ
<laughs>
้
แล้วก็มีตี้เซลาอยู่เซาเพนใช่ปะวะเดี๋ยวเช็คก่อนเซาเพนหรืออะไรวะเนี่ยไม่เอ๊ะเซาเพนหรืออะไรเนี่ยเซาเพนหรือไฮแลนด์วะเนี่ย ไม่มั่นใจสี่คนเต็มตี้
เฮ้ยมันตรงนั้นมันกี่ตัวมันมีสลากับไอตัวอะไรอยู่วิ่งหลบๆอยู่ในป่าไหนบ้างเห็นปะ
โหใกล้ๆนู้น ใกล้ๆนู้นหลายฝูงเลยอะสามฝูงเลยอะ
อ๋อนั่นไงเซลาสามตัวนี่
อืม
ง่ำเรียบร้อยโดนขวิดง่ำง่ำกดแล้วหนึ่งคนโดนขวิดทำไมรีเฟกออกมาช้าจังวะ ไม่ใช่ว่าเรานั่งนั่งอยู่หน้าพุ่งตกเขากันนะ <laughs> โดนโดนที่นอนวิ่งมาดีดบุ๋ง
<chuckles>
มีเรื่องเลยนะ